และสำหรับบรรยากาศขณะนี้นะครับที่ท่านได้เห็นนะครับก็ขออนุญาตที่จะกล่าวต้อนรับทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงลำดับแรกขออนุญาตเรียนเชิญที่ ฝ่ายจัดเลี้ยงน้ำชาห้องรับรองที่ด้านล่างของอาคาร โรงเรียนอิสลามพิทยานะครับขออนุญาตพักผ่อนรับทานน้ำชาการกุศลนะครับและท่านใดที่มีความ ที่ตั้งใจที่มาร่วมนะครับหรือทุกท่านที่มาร่วมที่จะร่วมบริจาคสมทบทุนเพื่อหารายได้เข้าสู่กิจกรรมของงานเพื่อการศึกษาและกิจการของโรงเรียนก็ขอเรียนเชิญได้ที่โต๊ะรับบริจาคครับทางฝ่ายเหรัญญิกได้จัดเจ้าหน้าที่มาดูแลให้บริการพี่น้องในการออกใบเสร็จรับเงินให้ถูกต้องนะครับหรือท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมกันบริจาคสบิลิละนะครับมีตู้รับบริจาคให้บริการพี่น้องอยู่เช่นเดียวกันนะครับที่ฝ่ายจัดเลี้ยงน้ำชาหลังจากรับทานน้ำชาเรียบร้อยพักผ่อนเรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญที่บริเวณสนามด้านหน้านี้นะครับสนามด้านหน้าโรงเรียนขอเรียนเชิญเดินเยี่ยมชมร้านค้าต่างๆนะครับซึ่งได้รับเกียรติจากพี่น้องผู้ศรัทธานะครับได้ร่วมกันสมทบทุนบริจาคนะครับเพื่อที่นำปัจจัยหลายท่านที่มาออกร้านด้วยกับตัวท่านเองโดยเฉพาะ พ่อค้าแม่ค้านะครับร้านอาหารวันนี้นะครับปิดร้านนะครับมาเปิดบูธร้านอาหารที่งานนี้เพื่อที่จะดูแลพี่น้องเพื่อที่จะนำรายได้นะครับเข้าสู่การจัดงานนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ที่สนับสนุนร้านค้าหรือเมนูอาหารต่างๆเพื่อเป็นการแนะนำนะครับว่าวันนี้ทางคณะกรรมการจัดงานโดยฝ่ายร้านค้าได้นำเมนูใดมามอบให้กับพี่น้องบ้างนะครับขอเริ่มที่ไก่อบถังนะครับไก่อบถังนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวศิลปศาสตร์นะครับที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับไก่อบถังนะครับ ต่อไปเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนี่ต้องขอขอบคุณผู้แทนจากมัสยิดยามูดอิบาดะห์บ้านทางควายของเรานี่เองนะครับเป็นผู้ให้การสนับสนุน หอยทอดผัดไทยนะครับต้องขอขอบคุณ ผู้บริหารหรือคณะครูของโรงเรียนอิสลามพิทยาของเรานี้เองนะครับ ออกบูธออกร้านหอยทอดผัดไทยนะครับ ต่อไปก็ต้มทะเลนะครับข้าวต้มทะเลนะครับขอขอบคุณทีมงานบังโกะนะครับ ข้าวเหนียวส้มตำนะครับต้องขอขอบคุณด็อกเตอร์อาดัม นิยมวิทยานนท์นะครับ ร้านปลาช่อนลุยสวนครับผมอ่านรายชื่อเมนูที่น่าสนใจน่ารับทานท่านเดินดูว่าอยู่ซ้ายหรือขวามือของท่านนะครับ ปลาช่อนลุยสวนครับต้องขอขอบคุณครอบครัวศิลปศาสตร์ ข้าวหมกไก่บาหลีนะครับขอขอบคุณลูกหลานฮัจยียูซบ ฮัจยะ แม่บัวนะครับซอยรันนะครับจากร้านบาหลีนะครับ ขอขอบคุณ ร้านกระเพาะปลานะครับต้องขอขอบคุณชุมชนริมคลองประเวศฝั่งใต้นะครับ ซุปเสือซุปกีบงัวนะครับ ขอขอบคุณครอบครัวธรรมามิดดี้นะครับธรรมามิดดี้นะครับ เย็นตาโฟทะเลนะครับขอขอบคุณคุณวีรกิจอภิโชควัชรศักดิ์นะครับและครอบครัว วอนวันนะครับที่ได้ สมทบทุนบริจาคนะครับ ยำแซ่บติดปากทะเลดองนะครับอันนี้เป็นชื่อที่น่าสนใจนะครับยำแซ่บติดปากทะเลดองขอขอบคุณนะครับท่าน วีรกิจนะครับเช่นเดียวกันครับวีรกิจอภิโชควัชรศักดิ์และครอบครัววอนวันนะครับ ร้านข้าวมันไก่นะครับร้านข้าวมันไก่ขอขอบคุณอสส ชุมชนริมคลองประเวศฝั่งเหนือนะครับ ร้านพิซซ่านะครับขอขอบคุณครอบครัวถนอมสินนะครับ เบอร์เกอร์ไก่และเนื้อ ขอขอบคุณฮัจยีอาลีทรงสิรินะครับ ร้านรวมมิตรยำมิตรยำรวมมิตรทะเลนะครับยำรวมมิตรทะเลขอขอบคุณคุณกอมริยะนะครับประเสริฐศรีนะครับไส้กรอก ข้าวย่างลูกชิ้นย่างนะครับไส้กรอกข้าวย่างนะครับลูกชิ้นย่าง ขอขอบคุณฮัจยะมาเรียมยูเตะนะครับ เกี๊ยวซ่าขอขอบคุณฮัจยีฮุไซนีศิลปศาสตร์นะครับ ลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับลูกชิ้นปลาระเบิดขอขอบคุณกลุ่มเบบี้สตอรี่ ร้านขนมปังเบเกอรี่นะครับต้องขอขอบคุณครอบครัวบินมะฮูด ร้านไอศครีมนมแพะนะครับต้องขอขอบคุณ แบมะฟาร์ม ขนมจีบสาครูนะครับขนมจีบสาคู ขอขอบคุณฮัจยะมารยำรอมลี ยำปลาดุกฟูนะครับขอขอบคุณ คุณอายุบ ซาฟีอีและเครือญาตินะครับ ข้าวหน้าปลาซาบะย่าง ขอขอบคุณคุณฟาริดะมาลีพันธ์นะครับ ขนมปัง ยาสุมนะครับขนมปังไส้ไก่ ซาโมซานี่ผลิตภัณฑ์จากบางกอกน้อยนะครับขอขอบคุณชุมชนริมคลองประเวศฝั่งเหนือทั้ง3เมนูนะครับที่ได้ให้การสนับสนุน ร้านเนื้อฝอยนะครับร้านเนื้อฝอยขอขอบคุณกลุ่มอนุสตรีมัสยิดยามูลอิบาดะห์บ้านทางควายของเรานะครับ ขนมปังสังขยาต้องขอขอบคุณฮะยีซอและหวังเจริญนะครับกาแฟสดโลตัสนะครับขอขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ไปขายอยู่ที่ห้างโลตัสสาขาซีคอนสแควร์นะครับ ร้านชาชักนะครับขอขอบคุณคุณกิฟลีสมบูรณ์สุขนะครับ น้ำแข็งน้ำเปล่าน้ำอัดลมนะครับประเภทเครื่องดื่มต้องขอขอบคุณฮัจยีมูซาอำนวยพรนะครับที่ได้สนับสนุนเมนูต่างๆมาให้กับทางคณะกรรมการโดยฝ่ายร้านค้านะครับที่ได้มาดูแลพี่น้อง ที่มาร่วมกิจกรรมงานของเราในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณไว้เป็นอย่างสูงครับขอให้ท่านได้เดินเยี่ยมชมแต่ละร้านหรือท่านชื่นชอบเมนูใดนะครับเมนูใดก็ขอให้ท่านได้เลือกซื้อรับประทานท่านอาจจะรับทานที่นี่ในบริเวณงานหรือท่านจะซื้อไปฝากพี่น้องบุคคลที่ท่านรักทางบ้านนะครับเพื่อเติมเต็มความอิ่มอร่อยอิ่มท้องอิ่มภาคผลบุญที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะส่งมอบให้กับทุกท่านนั่นก็คือสิ่งที่ทางคณะกรรมการจัดงานได้จัดเตรียมรองรับพี่น้องแต่ละท่านที่มาร่วมงานในบรรยากาศของงานการกุศลงานน้ำชาการกุศลในวันนี้นะครับ ขอแนะนำนะครับ อีกประมาณสัก9นาทีก็จะเข้าสู่การฟัดดูการละหมาดฟัดดูมักริบนะครับเมื่อถึงช่วงเวลานั้นนะครับทางคณะกรรมการก็จะพักกิจกรรมสักครู่หนึ่งเพื่อที่จะเชิญชวนพี่น้องร่วมญะมาอะห์การละหมาดฟัดดูมักริบณมัสยิดยะมุนอิบาดะห์บ้านทางควายก่อนที่จะกลับมาสู่กิจกรรมบนเวทีกันนะครับ ขอแนะนำนะครับกิจกรรมของงานนะครับที่จะมีขึ้นในวันนี้ นะครับและค่ำคืนวันนี้ ในภาคเช้ามีการนะครับ จัดทำพิธีทางศาสนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภาคบ่ายหลังจากละหมาดดูรี เรียบร้อยแล้วก็เป็นการแข่งขันตะกร้อลอดบ่วงแต่ละทีมนะครับต่อมาจนถึงหลังจากละหมาดฟัดูอัสรี และหลังจากนั้นก็จะเป็นการพบปะประชาชนจากนักการเมืองนะครับ และในช่วง ต่อจากนี้อีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาของการละหมาดฟัดดูมักริบ หลังจากละหมาดฟัดดูมักริบแล้วก็จะเป็นการแสดงกิจกรรมของเยาวชนนักเรียนของโรงเรียนอิสลามพิทยาของเรา นะครับเพื่อให้ท่านได้ชมความสามารถของเยาวชนนักเรียนของเราแต่ละชุดนะครับจะเป็นการแสดงชุดใดบ้างนะครับเมื่อถึงเวลาเข้าสู่การแสดงแล้วผมก็จะได้แนะนำแต่ละชุดการแสดงนะครับ หลังจากจบการแสดงแล้วนะครับก็จะพักกิจกรรมบนเวทีเพื่อเข้าสู่ช่วงของการละหมาดฟัรดูอิชานะครับในวันนี้ หลังจากละหมาดฟัรดูอิชาแล้วนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องกลับมาสู่บรรยากาศของการจัดงานวันรวมใจ อิสลามพิทยา 65 ในช่วงภาคค่ำกันต่อ นั่นก็คือขอเชิญชวนท่านพี่น้องร่วมเป็นเกียรติในการต้อนรับท่านประธานในพิธีของเรานะครับนั่นก็คือท่านสุวิทย์นะครับ ศรีวิเศษนะครับที่จะเดินทางให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในค่ำคืนวันนี้และหลังจากภาคพิธีเปิดงานแล้วก็จะมีการบรรยายศาสนธรรม นะครับการบรรยายพิเศษให้พี่น้องได้รับฟังเนื้อหาสาระวิชาการเพื่อสอดรับกับการ ดำเนินวิถีชีวิตในสังคมของเรานะครับนั่นก็เป็นหัวข้อที่จะเชิญชวนพี่น้องได้ร่วมกันรับฟังกันนะครับว่าสาระต่างๆที่วิทยากรจะมาพบกับพี่น้องในค่ำคืนวันนี้ณบนเวทีนี้จะ มี สิ่งใดที่เราจะน้อมนำปฏิบัตินะครับและนำไปยึดถือในการปฏิบัติร่วมกันในสังคมของเราหรือตามศาสนบัญญัติของเรานะครับนั่นก็คือการบรรยายพิเศษในค่ำคืนวันนี้ และปิดท้ายกิจกรรมในค่ำคืนนี้ด้วยเป็นการแสดงสดนะครับเป็นการแสดงสด รายการการแสดงสดนัดเสพประยุกต์นะครับ ส่วนจะเป็นคณะใดทีมใดก็หลังจาก การละหมาดฟัดูหลังจากภาพพิธีเปิดงานแล้วก็คงจะได้แนะนำและเรียนเชิญพี่น้องได้ร่วมกันนะครับปิดท้ายกิจกรรมวันนี้ด้วยกับความสุขและความสนุกการรับฟังการแสดงสดนะครับนาเสพประยุกต์ให้พี่น้องได้รับชมกันในค่ำคืนวันนี้ นั่นก็คือสิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้ให้เกียรติกับทางคณะกรรมการจัดงานนะครับโดยฮัจญะ รวย ดานะครับ อำนวยพรนะครับในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการจัดงานวันรวมน้ำใจอิสลามพิทยา 65 ในปีนี้นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ทางคณะกรรมการจัดงานคณะกรรมการบริหารโรงเรียนได้รับเกียรติจากพี่น้องผู้ศรัทธาและท่านผู้มีเกียรตินะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านใดที่อยู่ณบริเวณงานแล้วนะครับท่านก็ใช้อุปกรณ์สื่อสารให้เป็นประโยชน์ บอกพี่น้องที่ไม่สามารถหรือไม่มีโอกาสได้มาร่วมงานของเราณสถานที่แห่งนี้ได้แจ้งเข้าไปเลยนะครับว่าขอให้เปิดดูที่เพจของอิสลามพิทยานะครับและทางอันนุชนะครับ อามิดนะครับ Channel นะครับ ameerchannel นะครับเพื่อที่จะดูการถ่ายทอดสด บรรยากาศของงานนี้และสาระ และกิจกรรมของการจัดงานในค่ำคืนวันนี้นะครับจนเสร็จสิ้นกิจกรรมนั่นก็คือสิ่งที่เราในฐานะพี่น้องผู้ศรัทธาในฐานะท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางคณะกรรมการจัดงานให้เกียรติกับผู้บริหารของโรงเรียนอิสลามพิทยาและอิสลามพิทยามูลนิธิของเราในครั้งนี้ประจำปีพุทธศักราช 2565 และขออนุญาตนำเรียนกับท่านพี่น้องนะครับโดยเฉพาะท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับว่าวันนี้นะครับตามคำประกาศของท่านจุฬารัฐมนตรีนั่นก็คือวันนี้เป็นวันที่1ของเดือนชาบานประจำปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 1443 ประจำปีนี้ครับเป็นวันแรกของเดือนชาบานซึ่งอีกไม่กี่วันนะครับก็จะเข้าสู่บรรยากาศของเดือนรอมฎอนกะรีมนะครับก็ขอให้เราทั้งหลายได้ดูแลสุขภาพ พลานามัยที่สมบูรณ์ของท่านและครอบครัวนะครับเพื่อให้เราทั้งหลายได้เข้าสู่บรรยากาศของเดือนรอมฎอนกะรีมด้วยกับร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง เพื่อที่จะได้ร่วมกับการปฏิบัติอามานอิบาดัตในทุกๆอามานเพื่อที่จะได้รับการตอบรับตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพื่อที่เราทั้งหลายจะได้รับสิ่งที่ดีงามที่เราถวิลหามาตลอด1ปีนะครับรอมฎอนกำลังเวียนกลับมาพบกับพี่น้องอีกหนึ่งรอบปีขอให้เราได้ไปเข้าสู่และได้พบกับรอมฎอนปีนี้ด้วยกันพร้อมๆกันด้วยกับความดีงามนะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่อยากจะ เชิญชวนและ ให้กับพี่น้องเราท่านทั้งหลาย ที่มาร่วมบรรยากาศวันนี้นะครับได้เตรียม ตัวเตรียมความพร้อมทั้งท่านครอบครัวของท่านคนรอบข้างของท่านนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องขออนุญาตที่จะนำเรียนเพื่อที่จะให้ท่านได้รับทราบถึงวันเวลาที่ ความพร้อมหรือว่าความตั้งใจของเราจะมาสู่เดือนรอมฎอนครับ อีกหนึ่งประการที่จะขออนุญาตที่จะนำเรียนและขอเชิญชวนขอความร่วมมือ นั่นก็คือขณะนี้เราอยู่ภายใต้ของมาตรการการป้องกันหรือการดูแลรักษาตัวท่านเองครอบครัวของท่านเองคนรอบข้างของท่านนะครับสังคมของเราประเทศของเราให้ผ่านพ้นวิกฤตหรือบททดสอบจากพระอัลเลาะห์ตะอาลา นั่นก็คือการระบาดของเชื้อไวรัสนะครับในสายพันธุ์ใหม่ที่เรา กำลังประสบ โดยเฉพาะสายพันธุ์นี้นะครับตามที่ท่านผู้ว่าที่ผู้สมัครนักการเมืองได้ เกริ่นเอ่ยมาแล้วว่า ได้มีการกระจายเชื้อหรือมีพี่น้องเราติดอย่างมากมายนะครับโดยเฉพาะสังคมมุสลิมของเราในชุมชนของเรานะครับก็ได้รับทราบข่าวคราวการติดเชื้อนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเป็นระดับครอบครัว ดังนั้นสิ่งที่จะขอความร่วมมือขอความกรุณานั่นก็คือการป้องกัน ในระดับพื้นฐานขั้นต้น นั่นก็คือการสวมหน้ากากอนามัยให้ถูกต้องทุกท่านทุกคนในขณะเข้าไปร่วมในสาธารณชนในชุมชนต่างๆที่เราไปร่วมนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการ ให้ความร่วมมือในจุดคัดกรองนะครับวัดอุณหภูมิร่างกายล้างมือด้วยแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับหรือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆเพราะว่าเราได้ไปสัมผัสนะครับสิ่งต่างๆมามากมาย เราป้องกันด้วยกับการล้างมือบ่อยๆเพื่อดูแลตัวท่านเองครอบครัวของเราและคนรอบข้างนะครับ เมื่อท่านมาแล้วนะครับท่านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งตลอดเวลา ยกเว้นอลุ่มอล่วยเมื่อเราจะรับประทานอาหาร เมื่อท่านรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วจะสนทนาพูดคุยหรือจะอยู่ในบรรยากาศของงานขอความร่วมมือครับการสวมหน้ากากอนามัยทุกท่าน การเว้นระยะห่างในสังคมทางสังคมหรือทางบุคคลนี่ยังเป็นมาตรการที่ทางหน่วยงานราชการได้ขอความร่วมมือกับพี่น้องเพื่อที่จะยุติและหยุดยั้งการแพร่กระจายนะครับของการแพร่ระบาดของพี่น้องของเราในสังคมเพื่อที่เราท่านทั้งหลายจะได้กลับมาใช้ชีวิตที่เป็นปกติสุข เช่นดังเดิมในอดีตที่ผ่านมาครับช่วงนี้ขอ